สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดสระกำแพงใหญ่จังหวัดศรีสะเกษเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมามาอยู่นี่ข้างหลัง โบราณสถานที่อายุประมาณ หนึ่งพัน ปีนะฮะหรือมากกว่า หนึ่งพัน ปีนั่นเองนะฮะ นี่ก็เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ ที่มาที่วัดแห่งนี้นะฮะเพิ่งมาเดือนที่แล้วนะครับแล้วเดือนนี้ก็มาอีกนะครับ ข้างหลังสวยงามมาก นี่นะครับ โอ้ ทุกคนเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ เป็นหินขนาดใหญ่มากนะครับ ปราสาทขอมแห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่บนพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อายุกว่า หนึ่งพัน ปีนั่นเองนะครับ ทุกคน เป็นปราสาทที่ยังแบบมีความอุดมสมบูรณ์ที่สุดของจังหวัดศรีสะเกษแห่งนี้นะฮะ บริเวณด้านในของปราสาทนะครับ ทุกคน สามารถเข้ามาชมได้นะฮะ เข้ามาดูแล้วแบบรู้สึกขนลุกมากทุกคน โอ้ ใหญ่อลังการมากเลยนะครับ โผล่มาตรงนี้นะครับผมก็จะเป็น สนามหญ้านะครับ บริเวณนี้ สวยมาก ด้านนู้นก็จะเป็นเจดีย์หรือเปล่าครับ ผมพาเดินไปดูนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะฮะ สวยงามเช่นกันครับผม แล้วก็จะมีพญานาคนะครับผม สวยงามมากเลยนะครับ อ๋อ ช่วงนี้มีเด็กมาทัวร์แล้วนะฮะ กับโรงเรียน ไปครับ เดี๋ยวผมพาลงไปชมข้างล่าง สวยงามมาก สวยงามมากที่พูดไปประมาณ สามสิบแปด ล้านครั้งแล้วนะฮะ อืม แดดแรงนะฮะ อากาศดีด้วย ลงไปข้างล่างสนามหญ้าแล้วนะครับ ทุกคนมุมนี้คือแบบถ่ายออกมาแล้วสวย สวยมากๆ มันอยู่ในละครเลยนะครับ มุมนี้ก็สวยอะทุกคนดูดิ ถ่ายมุมไหนก็สวยเลยนะครับ มันอยู่ในละครเลย ไปถ่ายเอาหนุ่มน้อยก่อน <laughs> ตัวเลงตัวเลงจะขึ้นไปทำไม
ไปขึ้นมา ขึ้นมา อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะไอ้ยะโอ้ยสูงอันนี้สูง อันนี้สูงขึ้นไม่ได้ขึ้นทางนู้น ขึ้นทางนู้น
ตัวเลงเปลี่ยนชุดแล้ว ไป โอ้โอ้โอ้ ตากล้องก็จะหล่นนะฮะ บริเวณด้านในครับทุกคน อันนี้เป็นอะไรมาก่อนเนาะ แต่ข้างในก็จะเป็นอิฐแดง เอ้ย อันนี้เขาเรียกว่าอิฐอะไรนะ เนี่ย อิฐมอญเหรอ ใช่เหรอ อ๋อ อะไรครับ โอ้มุมนี้สวยมาก อะไร ไป สวยมาก
สูงอันนี้สูง อันนี้สูงอ่ะ
ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากทุกคน โอ้โห แม่อุ๋งอิ๋งได้มาถ่ายอัน เอ็ม วี ละครอย่างนะ อยู่นี่นะแม่
เอ็มวีเพลง ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษบอก
เพชรบ้าน
โอ้โห
เออเฮ็ดเป็นได้หลายคลิปเดียวเฮ็ดเป็นคลิปเดียว
ขออนุญาตถอดเสื้อก่อนนะครับ <laughs> ทำไมผมเป็นแบบนี้ โอ้ยช่างกล้องมาแล้วครับ ช่างกล้อง มาแล้วมาแล้วมาถ่ายน้าอ้อยหน่อย มาถ่ายน้าอ้อยหน่อย
ไอ้แม่
ถ่ายแม่ปุ๋ยสิ ไหนขอดูหน่อย โอ้ ไปแล้ว นี่ยูทูบเบอร์นะคะ ในวันข้างหน้า นอตน้อย
ไปละ
เอา
มันม่วนผู้ใหญ่ไก่เดินนี่ไปเห็นมันปล่อยไว้มันบ่ถึงละไปผู้ใหญ่ก็ไปเฮ็ด มันเป็นไทยได้ดี
ตัวเลงตัวเลงไปแล้ว
ตุเรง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 
ทุกคนเมื่อกี้ที่ถ่ายมา
สูง
ล่าสุดไปถึงตรงนู้นแล้วอะเครื่องบิน ผมพาเดินไปดูข้างหลังตรงนี้ดีกว่าว่ามันมีอะไรนะฮะ อืม อันนี้น่าจะเป็นกำแพงหรือเปล่าครับ อ๋อ มันพังลงมาเป็นตัวปราสาทเหมือนกันนะครับ แต่ไม่แน่ใจตรงนี้ว่าเป็นอะไรนะฮะ เป็นปางเจดีย์เหรอครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ทำบุญเนาะครับ เราข้างบนก็จะมีรูปปั้นของหลวงปู่อยู่นะครับผม ว้าว โอ้ยตรงนี้ขึ้นไปได้ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปฮะ ดูบันไดทางขึ้น ไปครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูบริเวณด้านในนะฮะ อ๋อ เป็นอิฐนะครับผม เหมือนกันกับตัว นู้น อันนี้ก็พังทลายลงมา เหมือนกัน มีน้องจิ้งจกอยู่ด้วยนะครับ อือหือ ถ้ายังไม่พังคงสวยงามนะฮะ มากกว่านี้ สวยงามมาก เป็นไงบ้างครับพี่ตุ๊กตา
ก็สวยมาก
สวยไหม สวยเนาะ ทุกมุมสวยหมดเลยอะ ล่าสุดแม่ขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ นู่น
มีมุมนี่สวยสวยนี่เห็นยัง
ถ่ายรูปแล้วบะ
เห็นอันก่อนก่อนสีไทยมันจังงาม
สวยทุกมุม
ว่าถ่ายอันถ่ายวิดีโอ
เออ บันไดเพื่อกับอันสั้นกระดอ
โทรศัพท์ไผมีแบตไทยไว้ให้ในเด้อแบตบ่มีแล้ว
แบตหมด
ถ่ายรูปเด็กน้อยไว้ให้ในเด้อผู้ใดมีแบต
มุมนี้ก็สวยอ่ะ
อืม อ่า
เด็กน้อยไปไสล่ะ
ตัวตัว
ตัวตัวของบริโอ้ยเปลือยเอาแม่
เนี่ยไป
แน่แน่มันสูงแน่นะ
เดี๋ยวกันนี่เห็นอยู่บ่มองนี่เห็นอยู่บ่นี่
สูง
นี่นี่
<laughs> อินเสิร์ตภาพ
นี่ มันสิเจ็บคือแนวนี้ ลงมา
ผู้นั่งรถเก๋งก็มา
อืม มาทำชื่อๆนี่
เอาผู้เดียวเอายืนยืนยืน
บ๊ายบายทำไม
แม่ปีนขึ้นไปยังขันยานนั่น นอนแม่บ่ได้แล้วแม่บ่
เอาเอาเอา
ไปเร็วเข้ากล้องเร็ว
มาเร็ว
ประมาณนี้พ่อบ่
เข้ากล้องเร็ว
มาเร็ว
ยับขึ้นมาอีก
ยังมันผมรุดแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็ว่าอัน
อ่ะประมาณนั้นโอเค
เอาขยะมาทิ้งกัน
ลูกตามมาเร็วลูกหมู
ไปไปเร็วแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง
ลูกหมู ลูกหมูหมูหนึ่งมั้ง หมูหนึ่งหมูสอง
อ่ะ พร้อมทุกคนพร้อม
ไปดิ
พร้อมหนึ่งสอง
วัน ทู
go
go ดูก็
นั่นน่ะนะ ยังเกิดทุกตาน่ะเห็นอยู่บ่
Reference จากพี่ตุ๊กตาเหรอ
เออ แงนโพด หนึ่งสอง
ของนอนมันอยากนอนเหรอ
สามหนึ่ง
มันสิอิงคือกันพอดี
อ่ะ
มันมาอิงนี่ มาอิงพี่ เร็ว
เออสวยจริง
สวย
ช่างกล้องมาเร็ว
ตั้งกล้องกล้อง
ไปครับทุกคนไปสักการะนะครับ บูชาหลวงปู่เครื่องนั่นเองนะครับ อันนั้นเป็นสรีระที่ไม่เน่าไม่เปื่อยของท่านนะครับ ที่อยู่ข้างใน